เจ้านี่ครับ เอาง่ายสาย stopper ฝั่งนี้นะเว็บก็ ใช้อยู่ราวๆประมาณ ให้ นะเว็บเพิ่ม ขนมปังเพื่อ
หวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับพบกับนาเว็บนะครับเชียงราย Fishing Channel on Tour นะครับถ้าคุณรักในการตกปลาเราคือหัวใจเดียวกันนะครับวันนี้นะครับนาเว็บพามาที่หนองปลาอั้นนะครับเป็น อี พี ที่สองนะครับวันนี้นะครับหลังจากเรามาอาทิตย์ อาทิตย์ก่อนนะครับมาครบวันนี้ก็เจ็ดวันพอดีนะครับ วันนี้เราก็มาทำการไล่ล่าปลาเล่งเหมือนเดิมนะครับไซส์สวยครับวันนั้นได้ไปสองตัวนะครับกินสามได้สองนะ ก็มาวัดติดตามดูวันนี้ว่านาเว็บจะจะได้เยอะหรือเปล่านะครับก็มาตื้ออีกหนึ่งอาทิตย์นะฮะ บรรยากาศหนองปลาอั้นนะครับวันนี้ข้ามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะของของหมายนะครับ อ่า เราข้ามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะวันนี้ เป็นฝั่งตรงข้ามของอาทิตย์ก่อนนะ อุ๊ยอ่า วันนี้ก็มีนานาก็อยู่ข้างๆนะครับก็ อยู่อีกฝั่งหนึ่งจากอาทิตย์ก่อนนะก็มาลองดูว่าวันนี้จะมีผลงานฝากนาหรือเปล่านะ อ่าเราลุ้นดูนะครับวันนี้กับงาน ปลาเล่งนะครับลำบ่มชิปหมายแตกนะ วันนี้ฝั่งนี้ค่อนข้างจะ ช่วงบ่ายมานะช่วงบ่ายจะร่มหน่อย เพราะมีต้นไม้ใหญ่นะเป็นมีต้นจามจุรี เยอะนะครับฝั่งนี้ แต่ฝั่งนู้นจะไม่ค่อยมีร่มเท่าไหร่นะช่วงบ่ายจะร้อน นะครับ line stopper ฝั่งนี้นะเว็บก็ ใช้อยู่ราวๆประมาณห้าสิบเซนก่อนนะ เพราะระดับน้ำยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองวัดดูอีกทีหนึ่งนะครับฝั่งนี้ แต่อาทิตย์ก่อนก็มันกินแค่ประมาณนี้ห้าสิบเซนเองนะเว็บตั้งไว้ห้าสิบเซนก่อน กินไม่กินไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ มาฝั่งร่มหน่อยนะเพื่อนนะ ก่อน ก็ ก็ปลาจีนนะเพื่อน เดี๋ยวก็ข้างล่างอ่ะ ก็น้ำบ่ม แตกโอเค โอเคครับ มาปั้นเหยื่อกันเพื่อน ช่วงนี้ก็จะมีลมนิดๆนะถ้าใครใช้หมายแตกก็ผสมตัว ลำขาวไปด้วยนะเพื่อน ดังนั้นเหยื่อมันก็จะหมดเร็วนะนี่ที่ว่า เรา ตีนะครับตีแล้วก็ลมมันจะ มันจะตีสายนะครับแล้วก็มันจะตีทุ่นนะมันจะเขย่าเขย่าเหยื่อเรานะ จะทำให้ เหยื่อเราหมดเร็วนิดนึง ใครที่มีลำขาวหรือเพิ่มขนมปังเข้าไปนะ เพราะว่า ช่วงหน้าหนาวจะมีลม ลมแผ่วๆลมจางๆตลอดนะมันจะไม่ค่อยนิ่งนะ แล้วก็จะเติมลำขาวลงไปใน ลำบ่มด้วยนะ ใครที่บ่มหรือหมักไว้ก็หน้างานก็พกติดมาด้วยนะ ตัวลำขาวนะครับ ใส่สักครึ่งซองพอครึ่งถุงพอนะครับ แล้วก็ค่อย เติมนะครับค่อยๆเติม คลุกลงไปด้านหน้าของ เหยื่อนะ ใครที่เอาผสมไว้ผสมไม่หมาดๆพอนะตัวลำบ่มแล้วก็หมักไว้สัก สามสี่วันอาทิตย์หนึ่งก็ดีนะ เป็นเดือนก็ยิ่งดีนะครับ ยิ่งมีรสเปรี้ยวปลาเร่งยิ่งชอบนะเพื่อน หน้างานก็มาตัดแค่ ตัวลำขาวหรือว่าขนมปัง ปั่นนะขนมปังแห้งนะ ปั่นนะครับ หรือใครจะผสมขนมปังสด ก็ได้นะขนมปังสดก็ได้เหมือนกัน ขนมปังสดก็เน้นงานหลายๆอย่างอย่างเช่นพวก พวกปลาที่เก็บเศษเป็นพวกปลา ตะเพียนนะครับแล้วก็ ปลากระโห้นะครับพวกนี้ก็จะเป็น อ่า พวกงานเก็บเศษนะครับ ดูดเศษนะ ยี่สกอ่าประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเน้นปลาเล่งอย่างเดียวก็ ใช้พ่อลำขาวนะ นี่คือที่นาเว็บเคยใช้มานะก็ลองปรับดูนะครับ นั่นนะอาจจะมีวิธีที่ดีกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ที่นาเว็บใช้มาก็ประมาณนี้นะ วันนี้นาเว็บก็จะมาเก็บ ปลาเล่งอย่างเดียวนะ เก็บปลาเล่งอย่างเดียว ลุ้นดูว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะ ฝั่งนี้ไม่รู้ไม่เคยยังไม่เคยมาตีนะไม่รู้ว่ามีอุปสรรคหรือเปล่านะ เว็บก็ไม่แน่ใจ เหยื่อจะนวดนะเหยื่อนวดพอดีคำนะของนะเว็บจะ มานี้ ถ้าโชคดีก็เข้าเร็วหน่อยนะ โอเคครับมาเรียบร้อยลาไปเล่นกันครับ ไป
ไป อย่าแรกไปครับ เออแนวนี้เลย ไป
โอเคครับเมื่อลงเหยื่อเสร็จแล้วครับ ก็ประมาณเก้าโมงนะก็ ประมาณช่วงสิบเอ็ดโมงเราก็ จะต้องทำการเปลี่ยนเหยื่อรอบที่สองนะ โอเคครับลุยครับรอกันครับ รอลุ้นนะครับ นี่ลงหักคันเบ็ดก่อน เดี๋ยวมากินข้าวกันก่อนนะข้าวเช้าไม่ได้กินเลย โอเคครับ ครับก่อนอื่นเราก็ ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ น้อยตัวน้อยก็ไม่ได้นับถึงฟันกินตัวใดก็อย่าให้ได้พุดได้รุดได้ขาด ได้ไปพันตรงพันต่อเนี่ยกินตัวใดได้ตัวนั่น มันมันแต่เจ้าเจ้า <laughs> เล่นของกำ
เลยไสยศาสตร์หมด
เล่นไสยศาสตร์กำ
เข้ากินน้ำไอ้ เดี๋ยวมีแห้งเดี๋ยวป่านะ ก็ก็ปีหน้าจะได้ฉันเข้าเหมือนนั่นแหละคาถายาวล่ำขยมลักกินกินลาบก่อนละอ้อ ตุปีได้กินหอเรื่องอ่ะขยมเล่นกินลาบก่อนเนาะ
อ๋อกับเบ็ดเหมือนกันแล้ว เนาะ
ก็ เข้ามาเหยื่อที่สองนะเพื่อนนะเหยื่อแรกยังเงียบอยู่นะครับ ก็ตื้อต่อครับอ่า แล้วก็จะ แต่ก็เห็นตัวปลาออกอยู่นะครับใกล้ๆทุ่นละนะครับ เราก็ เติมเหยื่อเรื่อยๆนะครับ รอให้เขาเข้ามา โฉบให้ได้นะครับ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
ตอนนี้ก็เข้ามาช่วงบ่ายแล้วนะครับ เข้าเหยื่อที่สามแล้วนะครับ จะมีตัวหรือเปล่าครับวันนี้ นะครับ จะกลับบ้านแต้มเกมศูนย์หรือเปล่านะครับเอาลุ้นกันต่อครับไม่ละความพยายามครับ เห็นตัวปลานะเห็นออกใกล้ทุ่นแล้วครับมีมีความหวังครับ แต่แล้วก็มาจนได้ครับ
หักเลย
โดนแล้วครับนาเว็บ
ขวาเด้อครับมาขวาเด้อ
บ่ายสองกว่าแล้วนะครับตัวแรกนะครับ
โอ้บึกหรือเปล่าบึกหรือจีน ลาขวาเด้อ
ลากนานหน่อยครับก็เลยไปพันกับคันข้างๆเยอะเลยครับ พอดีนั่งคุยกันเพลินนะครับแล้วก็
มาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไรครับตอนนี้ปลาบึกหรือปลาจีนเนาะ
มาลุ้นครับ
สังเกตสายวิ่งนะครับตัวนี้
เดินขวาน้อยเด้อ มาเป็นปุ๊ก
เดี๋ยวเห็นสักกำกับยำวุ้นเส้นปะเดียจับปะเดียมีกับแก้ม
เอามาโล่งๆมาโล่งๆขอขึ้นทางขวานิดนะ
ครับบอกว่าเปิดที่เตอร์ มา
ตากาป่ะจวด เออ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยเอาจนได้ครับเพื่อน สุดยอดชิบไปแตกครับ
สุดยอด ชิปหมายแตกเชียงรายฟิชชิ่งครับ
มาขึ้นมาก่อนครับดึงมาเลยไม่เป็นไร
ไว้ใจได้ครับชิปหมายแตก
นี่ครับโอ้โหมาแล้วครับปลาจีนใหญ่
โอ้โห
น้องปลาอั้นครับ
ห้าอัพไหมนี่
โอ้โหยิ่งใหญ่ครับเพื่อน นะครับ เออ มาแล้วครับเพื่อนโอ้โห สุดๆครับตัวนี้
ชิปหมายแตกเชียงรายฟิชชิ่งไว้ใจได้ครับ
ยอดครับ
ไม่มีปาม
ไม่มีโอเคครับสวยงาม โอเค
มาเล่นเนอะมาเล่นเนอะใจเอาไหลแล้ว
ตัวที่สอง ตามกันมาติดๆเลยครับน่าจะมาเป็นฝูงครับสองตัวครับตัวนี้ ไม่ถึงสิบนาทีครับกินห่างกันไม่ถึงสิบนาทีครับตัวนี้
ป่ามัน
ตัวที่สองครับ
เอามาขวาไปขวาไปขวา
เคสสนามหน่อยครับผม
เออหมวนงานสันเล่าให้นะมา
<laughs>
ก่อนครับรับไปก่อน
มาอีกแล้วครับผม ตัวนี้มีตัวเหมือนกันไซส์เหมือนกันครับดูดูป้าดูป้า มีไซส์ครับ
ไม่ให้จะไม่ให้ป้า
ดื้อหน่อยตัวนี้ดื้อหน่อยนะครับผม ดื้อหน่อย
โอ้โห
อานาเวฟว่าไงครับ
ดื้อครับ
รู้สึกว่าตัวนี้จะดื้อไหมครับ
เดี๋ยวไม่แทรกเคียนครับ
อ๋อดื้อมากครับ
อ่า
น้องอามน้องอามมือสวิงว่าไง
สวิงชัวร์หรือเปล่า
หวานเจี๊ยบโอเค แล้วครับท่าน
โอ้
อ่าแย่งซีนไปละ
อีกแล้วครับท่านปลาเขา
มีแย่งซีนไปอีกแล้ว
เราเท
เอ่ อ
โดนแย่งซีนอีกแล้ว
แย่งซีนไปอีกแล้วครับผม
โอ้โหโอเคครับแต้มสองครับสุดยอดครับ
สุดยอด
ลุ้นแต้มสามยังพอมีเวลาครับเดี๋ยวลงอีกเหยื่อหนึ่งนะครับเพื่อน โอเคครับ
ก็มาถึงช่วงเย็นแล้วครับก็ตีเหยื่อสุดท้ายแล้วครับน่าจะเป็น เหยื่อที่ห้านะครับ ก็เหยื่อสุดท้ายแล้วก็ ลุ้นตัวที่สามนะครับ
ครับสำหรับ หนองปลาอั้น อี พี สองนะครับรับงานลำบ่มชิปหมายแตกวันนี้ก็เก็บไปได้สองแต้มครับกับปลาเล่งไซส์สวยๆนะครับ ไซส์ประมาณเกือบห้าโลนะสองตัวนะครับที่หนองปลาอั้นเชียงรายนะครับก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับเชียงราย Fishing Channel on Tour นะครับสำหรับวันนี้นาเว็บก็ขอตัวกลับก่อนนะครับมืดแล้วนะครับพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม